Map Squid Game map นี้น่าสนใจครับ ชื่อ map ว่า Squid Game but with N P C and free admin หมายความว่าคือเราเล่นกับ N P C ใช่ไหมอ่าซีซั่นสองยังไม่มา มีอันแรกอันเดียว เอาอันนี้คือ account สำรองผม เยอะขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เพชรซิมนะฮะ อ่า คือ add ได้ใช่ไหมอ๋อ เพิ่มเข้ามาในนี้ เอาแล้ว เอ็น พี ซี อื่นล่ะ เห็นมีสองร้อยห้าสิบอ๋อ ได้มากกว่านั้นอีกเหรอ พันหนึ่งได้ไหมอ๋อ ได้เจ็ดร้อยเดี๋ยวนะ แสดงว่าคือเราโหลดอวตารใครมาก็ได้ใช่ไหมเนี่ย เอา เอ็น พี ซี อย่างเดียวกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะลายตา อ๋อ เป็นผู้ดูก็ได้ เป็นการ์ดก็ได้ เป็น player ก็ได้ player ก่อน โอ้โห เจ็ดร้อยคนครับผม คือปัญหาตอนนี้ก็คือ <laughs> คอมจะรับไหวไหม เกมจะ lag หรือเปล่า อ่าทุกคน เจ็ดร้อยคน โปรดฟังทางนี้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เล่นหลายเกมแล้วด้วย เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะ ทำตามผมที่ผมบอก อันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> อุ๊ฟ เกมยังไม่ทันเริ่มหายไปแล้วสองคน โอ้เดี๋ยวนะ ไม่มีที่ยืน <laughs> ไม่มีที่ยืน เฮ้ทุกคน ฟังให้ดี ฟังให้ดี เราต้องยืนเข้าแถวกัน หลบข้างหลังคนข้างหน้า เพราะว่าคนข้างหน้าจะบังเรา เข้าใจไหมเจ้าตุ๊กตาตรงนั้นจะมองไม่เห็นเรา ซึ่งอยู่ไกลมาก ถ้าบอกให้หยุดคืออย่าหยุด ถ้าบอกให้ไปคืออย่าไป เข้าใจไหม ยังเริ่มเกมไม่ได้ ต้องโหลดให้เสร็จก่อน <laughs> อย่างเยอะ โอ้โห เอาละรอบที่หนึ่ง เริ่มต้น โอ้โห ดูครับ เอ็น พี ซี จะฉลาดไหม เขาบอกให้หยุดแล้ว ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ก็ไม่เยอะนะ โอ้โห เดินเหยียบ <laughs> เฮ้ย เอ็น พี ซี ก็ฉลาดอยู่ ไม่กี่คนเอง จะเดินถึงไหมเนี่ยวันนี้ ไม่น่าจะเดินถึงมั้ง หยุดหยุดหยุด เออ ไปทีละคนสองคนเองไม่เยอะ ไม่ถึงครับ อีกสี่สิบกว่าวิ เดินกันช้ามาก ไม่ได้ขยับนะ ไม่ได้ขยับอะไรนายเดินอยู่เมื่อกี้ เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นคนเหงานะฮะ เกมนี้ อีกครึ่งนาที จะเดินกันถึงไหม จะเดินกันถึงไหม <laughs> แมวเหยียบคีย์บอร์ด เฮ้ย อย่าพัก อย่าพัก เอา What อ๋อเวลาหมด ชุบชีวิต ยี่สิบห้า Robux <laughs> ไปหมดเลยครับ เดินกันช้ามาก เอาใหม่ อ๋อ ไปด่านสองได้เหรอ แต่ไม่มีคน อ่ะ ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ คนนะฮะ สองร้อยห้าสิบ คนจะเดินกันได้ไหม เริ่มเลย ถึงไหมถึงไหมน่าจะได้ น่าจะได้ คนมันเบียดกันเมื่อกี้ โอ้โห เดินเร็วมาก พุบ <laughs> ทำไมเวลาหยุดต้องหันหน้าด้วย อ๋อนี่ไงเข้าเส้นชัย อืม แมวเหยียบคีย์บอร์ดอีกแล้ว เข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยอย่าขวางสิเฮ้ย เออ ชนะด้วยเหรอ <laughs> แล้วมีกุญแจอยู่ เอ้ยไม่ได้ เออเอาเอา อ๋อต้องคนที่อยู่ข้างนอกเท่านั้นถ้าไม่ชอบ เอ็น พี ซี ตัวไหนก็กดได้ เบล <laughs> เบล เหลือกี่คนไปที่ด่านสอง นะ โอ้โหนั่งเข้าแถวงี้เลยเหรอ <laughs> เหมือนค่ายฝึกทหารมาก โอเคครับอ๋อกด แค่นี้เองเหรอ อ๋อไม่ต้องลาก คลิกที่จุด โอ้ยังคลิกพลาดอีกเหรอ เอ็น พี ซี เอ้า แล้วคนที่แกะอยู่เราใช้ได้ไหมอ๋อใช้ได้ครับ ไม่พอใจคนไหนก็ <laughs> ไม่พอใจคนไหนก็ คลิกได้ เร็วๆหน่อยพวกนายกี่นาทีเนี่ยอีกสามสิบวิอ๋ออันนี้คือแอดมิน restart เกมจบเกม clean up อืม แกะง่ายมากอะไรเนี่ยพวกนาย แค่นี้ไม่ผ่านเหรอฝั่งเราดึงอยู่ ฝั่งเราแรงเยอะเพราะฉะนั้นเรา ใช้วิธีการ ไม่ถึงแฮะเอ้ยเดี๋ยว ดึงกลับมาสิดึงกลับมาอ๋อต้องคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้ อือ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก <laughs> เอ่อ โอเคครับรัวๆเลยฮะข้างล่าง อันนี้ลูกแก้ว เล่นยังไง เอ้ผมชนะ <laughs> ผมชนะ เอ็น พี ซี ครับ <laughs> เว็บ เดี๋ยวก็เจ๋งนะเขาตั้งค่า เอ็น พี ซี ให้เล่นกับเราได้ เหลือคู่เดียวเนี่ยตรงนี้ช้าจังเลย ช้ามากช้ามาก นี่ก็ด้วย ไหนใครช้าอีกตรงนู้น ช้าช้า ช้าช้าลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ มีอีกไหม หมดเวลาแล้วโอเคครับรอบที่ห้า กระจกใช่ไหมกระจกโอ้โห เริ่มเลยมา โอ้โหเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว เอาละฮะ เอ็น พี ซี ล่วงไปหนึ่งครับแล้วตรงนี้ไม่วิ่งเหรอ อ่าล่วงอีกครับรอครับรอรอรออย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ให้ เอ็น พี ซี เคลียร์ทางให้ เขาก็ทยอยมาทีละคน เออเขาก็เก่งนะทำบอทให้แบบเล่นกันเองได้ แล้วบอทจะเหยียบอันเดิมไหม เอาละเอาละผมว่าต้องต้องไปแล้วฮะ ต้องเดินแล้วต้องเดินแล้ว เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันผลักบอทตกได้ไหม เกือบเกือบเกือบ อืม อืมผลักบอทตก ตกสิตกตกอ้า <laughs> ผมตกเองแล้วไม่มีชุบชีวิตด้วยโอ้โห เอา เอาหมดเวลา ไปด่านที่หกโอเคครับเอาแล้วผมล่ะ ผมไม่ได้เล่นแล้วเหรอ อืมต่อยกันซะไม่มีอาวุธมือเปล่ามือเปล่าผลักกัน หมายเลขเท่าไหร่นะเก้าสิบสองเป็นผู้ชนะยินดีด้วยคุณคือผู้ชนะ แต่เงินเป็นของผม <laughs>